เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมสินค้ามีราคาแพงมากขึ้นทุกวัน สาเหตุเกิดมาจากอะไรกันแน่ มาจากที่สินค้านั้นมีปริมาณที่น้อย หรือว่าเป็นเพราะเรื่องของการพิมพ์เงินอย่างมหาศาลกันแน่ วันนี้แหวนมีคำตอบมาฝากทุกคนค่ะ ต้องเริ่มเท้าความมาจากการที่มีเหตุการณ์ Nixon Shock ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะก็คือการที่ประธานาธิบดีนิกสันประกาศว่าต่อไปนี้เราจะพิมพ์เงินได้ โดยที่ไม่ต้องนำทองคำมาสำรองสนับสนุนแล้วนะ จึงทำให้การพิมพ์เงินของรัฐบาลนะคะ สามารถพิมพ์เงินได้อย่างไม่มีจำกัด พอไม่จำกัดปุ๊บ ก็จะทำให้เงินในระบบเนี่ยสูงขึ้น หมายความว่ามูลค่าเงินที่แท้จริงก็น้อยลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้นะคะ เรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท และมีการพิมพ์เงินเข้ามาเป็นจำนวนเพิ่มขึ้น สอง เท่า มูลค่าเงิน หนึ่งร้อย ของเราเนี่ยจะมีมูลค่าเหลือแค่ ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แต่เหตุการณ์นี้นะคะ ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้เงินเฟ้อเกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจและสถานการณ์โลกเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เราเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะ จึงทำให้สินค้าบางประเภทมีปริมาณที่น้อย แต่มีความต้องการที่สูง อย่างเช่นแมสหรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะคะ จึงทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสินค้าบางประเภทค่ะ ที่มูลค่าสูงตามเวลา อย่างเช่น อสังหา ที่ดินบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของกองทุน Bitcoin หรือว่าหุ้นนะคะ เนื่องจากว่าสินค้าเหล่านี้ค่ะ มีปริมาณที่จำกัด จึงทำให้คนนะคะ เชื่อถือและซื้อสินค้าเหล่านี้ ทำให้มูลค่าสินค้าสูงขึ้นตามเวลานั่นเองค่ะ เรื่องของการที่เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น และทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยสูงขึ้น ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีวิธีการจัดการทางด้านการเงินของเราอย่างไร ที่ทำให้ค่าเงินที่เรามีนั้นไม่ด้อยไปตามเงินเฟ้อนะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องบริหารการเงินของเราให้ดีค่ะ โดยการที่เราเนี่ยวางเงินของเราไว้ในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นตามเวลานะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ขาดทุนเงินเฟ้อมากเกินไป อย่างเช่น เมื่อเรามีการวางเงินสำรองของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ควรจะนำเงินส่วนที่เหลือของเราเนี่ยไปลงทุนในสินค้าบางประเภทนะคะ อย่างเช่นหุ้นกองทุนหรือว่า Bitcoin ก็ตามแต่นะคะ เพื่อให้มูลค่าของเงินของเราอะค่ะ เพิ่มไปตามเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ เรื่องของเงินเฟ้อนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องวางแผนการเงินของเราอย่างไร เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ด้อยค่าเงินของเราค่ะ และทำให้มูลค่าของพอร์ตการเงินของเรานะคะ เพิ่มตามเวลาได้ ก็แนะนำนะคะว่าให้ทุกคนนะคะ เริ่มวางแผนกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ